เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงไก่บ้าน รายได้ดี ทำได้จริงไม่มโน สวัสดีครับ ผมอาจารย์เล็กต้นกล้าฟาร์ม ผมก็จะสอนเทคนิคการทำเกษตรให้มันมีรายได้ทุกๆวัน แล้วก็ไม่หนักไม่เหนื่อยจนเกินไป ผมเองก็มีสินค้าในการเกษตรเหมือนกันก็คือเรื่องของตู้ฟักไข่ที่ไม่ต้องกลับไข่เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็ฝากแนะนำด้วยนะครับ ฟักดีฟักง่ายอีกแล้วนะครับ ตู้ฟักไข่ต้นกล้าฟาร์มแบบไม่ต้องกลับไข่เลย นี่เป็นตู้ฟักไข่ขนาด ห้าสิบ ฟองนะครับ แบบนี้ไม่ต้องกลับไข่เลยนะครับผมแล้วก็น้ำเนี่ยในระบบน้ำเนี่ย ในการเติมน้ำนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับถึงต้อง ครั้งหนึ่งนะครับผมสบายมากคือ ห้าถึงเจ็ด วันเราสามารถที่จะไปธุระอะไรได้เลยนะครับไข่ก็ไม่จำเป็นต้องกลับแค่วางลงไปเฉยๆมันก็ฟัก วันนี้จะซีเรียสกันหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะมาบอกหัวใจของการเลี้ยงไก่ไข่ไก่บ้านให้มันได้กำไรจริงๆ ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดว่าเราดู YouTube ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลที่ฟังดูแล้วนะมันง่าย แต่วันนี้จะมาลงลึกในรายละเอียดนะครับ จริงจังกันหน่อยเดี๋ยวติดตามกันเลย เมนใหญ่ๆในการเลี้ยงไก่ให้มันมีรายได้ทุกวันแล้วก็ไม่ขาดทุนเนี่ยมีอยู่สามข้อใหญ่ๆนะครับที่ต้องรู้ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งก็คือพี่เลี้ยง หรือว่าเราจะมีกลุ่มอย่างกลุ่มใน Facebook หรือว่าจะมีพี่เลี้ยงหรือว่าคนเราที่เราสามารถที่จะพูดคุยสอบถามเขาได้ในการเลี้ยงไก่ข้อนี้สำคัญนะครับเราจะได้ไม่สเปะสปะหรือว่าเราจะไม่ต้องไปไล่ดูใน YouTube เนี่ยมันมันเยอะเกินไปบางทีเราหาหาใครสักคนหนึ่งที่เขาสามารถที่จะ ทำสำเร็จแล้วเนี่ยแล้วเราเราสามารถที่จะปรึกษาเขาได้ข้อนี้สำคัญเพราะว่า เราต้องเจอปัญหาแน่นอนเมื่อเราเจอปัญหาเสร็จปุ๊บแล้วเราเตรียมการเกี่ยวกับที่ปรึกษาเอาไว้ได้อย่างเงี้ยมันจะสะดวกและมันรวดเร็วนี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับเราต้องรู้จักโรคและก็ศัตรูของไก่ด้วยเพราะว่าเราต้องอันนี้คือเราต้องรู้เราก็ต้องหาความรู้ส่วนตัวของเราก่อนเพราะว่าหลายคนเนี่ยมันจะได้ดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงการง่ายหรือบางทีการที่การลงวัคซีนหรือว่าการป้องกันเนี่ยบางทีมันจะคร่าวๆเพราะฉะนั้นก็คือเพื่อนๆต้องไปศึกษานะครับศึกษาให้มันรู้ก่อนว่าก็คือถ้าเกิดว่ามันเกิดโรคเกิดภัยเนี่ยมันเกิดช่วงไหนเวลาอะไรประมาณนี้นะครับพวกนี้ก็คือเราเราก็ต้องรู้เราก็ต้องเตรียมแล้วก็ต้องมีความรู้เรื่องของวัคซีนด้วย อันนี้ก็คือพอเรารู้เสร็จปุ๊บพอเราเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ยหรือว่า พอถึงจังหวะเราจะได้จัดการมันก่อนก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ข้อที่สามนั่นก็คือเรื่องของอาหารลดต้นทุนย้ำนะครับไม่ใช่อาหารธรรมดาคืออาหารลดต้นทุนเราก็ต้องมีความรู้ด้วยแล้ววันนี้วันนี้คลิปนี้นะครับเราจะมาลงลึกกันในเรื่องของ อาหารลดต้นทุนอาหารลดต้นทุนเนี่ยที่ผมได้อธิบายไปแล้วในคลิปเนี่ยหลายๆคลิปที่ผ่านมาอยากจะบอกให้เพื่อนๆว่ามันมีพืชอยู่หลายตัว มีพืชอยู่หลายตัวก็คือหญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็แหนแดงนะครับ ก็จะมีกล้วยนะครับ มีผักชยาคะน้าเม็กซิกัน เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับ ว่าจะเอาตัวไหนนะครับ เลือกเอาว่าว่าจะเอาตัวไหน แต่เพื่อนๆต้องมี และที่สำคัญนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเพื่อนๆต้องมั่นใจนะครับ เพื่อนๆต้องมีในปริมาณที่มากเพียงพอ ถ้าเกิดมากไม่เพียงพอ เราก็ต้องเลี้ยงไก่ตามน้อยนะครับ ให้มัน balance กันนะครับ ไม่ใช่ว่าก็คือเพื่อนๆที่อยากจะเลี้ยงแล้วก็คือเลี้ยงเนี่ยมันเยอะเลย แล้วจากนั้นก็คือปลูกตาม ปลูกตามทีหลัง พอปลูกตามทีหลังเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีมันโตไม่ทัน พอมันโตไม่ทัน ส่วนต่างในเรื่องของต้นทุนตรงเนี้ยมันจะกินทบมาทบมา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องแสวงหา อาหารลดต้นทุนพวกนี้อย่างจริงจังนะครับ อย่างสูตรอาหารที่ทางต้นกล้าฟาร์ม ได้ทำแล้วก็ได้ผลดีมากๆเลย นั่นก็คืออาหารลดต้นทุนก็คือแหนแดง กล้วย นะครับ แล้วก็ผักชยาคะน้าเม็กซิกันนะครับ เมนใหญ่ของต้นกล้าฟาร์มก็คือผักชยาคะน้าเม็กซิกันนะครับ เราต้องปลูกปลูกไว้ให้มันเยอะเยอะมากๆนะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าพอเราปลูกเยอะเนี่ยอาหารมันเยอะ พออาหารมันเยอะมันมากเพียงพออะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันมีมาก มันเพียงพอเรื่องของอาหารนะ เพราะฉะนั้นคือเรื่องของค่าใช้จ่ายเราก็จะลดลงไป พอค่าใช้จ่ายลดลงไปปุ๊บมันก็คือพูดถึงมันก็จะเป็นเรื่องของรายได้ แล้วคราวนี้ผักชยาจะแตกต่างจากพืชตัวอื่น คือผักชยาคะน้าเม็กซิกันเนี่ยคือมันเป็นร่ม มันเป็นร่มเงา เพราะฉะนั้นก็คือว่าไก่จะอยู่ในพื้นที่หรือในบริเวณที่เราเลี้ยงอย่างมีความสุข มันจะสามารถคุ้ยเขี่ยได้ บางฟาร์มบางที่ก็จะทำเป็นคอกนะครับทำเป็นคอกทำเป็นฟาร์ม ตรงนั้นค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อย ต้องนึกถึงข้อนี้ด้วยนะครับผมการที่เราจะลงทุนแล้วเราไปทำ ทำอาคารทำโรงเรือน บางทีเนี่ยเขาจะไม่ไม่ไม่คิดเรื่องพวกนี้ออกมาให้เราดูนะครับ บางทีการลงลงอาคารเนี่ยลงอาคารบางทีก็ สองพัน สามพัน หรือบางที สองหมื่น สามหมื่น ตรงนี้ถ้าเกิดว่า สองหมื่น สามหมื่น เนี่ยกว่าเราจะคืนทุนตรงนี้ได้เนี่ยมันลากเลือดเลยนะ มันไม่ธรรมดา มันต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่ยาว แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเริ่มต้นจากคือพื้นที่ที่เรามี แล้วเอาตะข่ายล้อมรอบ ในพื้นที่ที่ที่พอดีคือแล้วก็อย่างสามารถที่จะหาทางป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของศัตรูของมันได้ด้วยนะครับ เราล้อมรอบ แล้วจากนั้นเราก็ปลูกผักชยานะครับ ปลูกผักชยาขึ้นไปนะครับ แล้วก็ปลูกกล้วยต้องอ่าสองตัวนี้จะมีประโยชน์สูงที่สุดเท่าที่ผมทำมานะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแหนแดง แหนแดงเราก็ทำบ่อทำข้ออะไรพวกนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันสูงเวลาเราตักแหนแดงออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยตะไคร่น้ำมันจะขึ้นแล้วแหนแดงมันจะไม่ขึ้น เราจะตักแหนแดง ได้อยู่ประมาณแค่สองรอบหรือสามรอบจะเต็มที่คือสามรอบ จากนั้นแหนแดงจะไม่เกิด เราต้องล้างทำความสะอาด บ่อนะครับ พอจะเลี้ยงทีเสร็จปุ๊บถ้าเกิดไก่ไก่ไปเจอ มันก็ไปจิกไปกินมันเสียเวลา แต่ถ้าเกิดว่ามันจะมีข้อแตกต่างกัน กับ ผักชยาแล้วก็กล้วยนะครับผักชยาเนี่ยมันทนค่อนข้างที่จะมากแล้วมันให้ร่มเงาค่อนข้างแน่นแล้วก็แข็งแรงส่วนกล้วยมันจะได้แค่ต้นแรก ต้นแรกนะอันอันนี้คือผมกำลังพูดถึงในพื้นที่ที่เราเลี้ยงในลักษณะเปิดนะครับผมจะเลี้ยงในลักษณะเปิดทำเป็นคอกเล็กๆนะครับพอให้เขามานอนแค่นั้นเองจากนั้นคือเป็นอิสระ นี่คือลักษณะที่ว่าคือลงทุนน้อย นะครับลงทุนน้อยที่สุดนะครับแล้วก็หาอาหารให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะประหยัดต้นทุนนี่คือสิ่งที่มันจะทำให้เราได้กำไรแต่ถ้าเกิดว่าเราไปสร้างอาคารอันนี้มันจะไม่ได้ เพราะว่าเราต้องมาชดเชยเกี่ยวกับรายได้ที่เราได้มาแล้วต้องมาหักค่าอาคารบางทีมันสองปีซื้อสามปีกว่าที่เราจะคืนทุนได้ นะครับผมตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นอย่างเล็กคือปรุงปุ๊บเนี่ยก็คือเราเริ่มได้เลยเราได้บางทีเราอาจจะใช้ไม้ไผ่หรือสังกะสีเก่าพวกนี้เราทำหรือเพิงหญ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เราบางทีเราอาจจะไม่มีอะไรด้วยซ้ำมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่พอแค่มันเข้าไปนอนได้แค่นั้นเองนี่คืออยากจะแนะนำอย่างนี้ก่อนถ้าเกิดว่าเราเราเริ่มทำอย่างเงี้ย นะครับเงินที่เราได้มามันก็จะเป็นกำไรส่วนเรื่องของอาหารเนี่ยในการคลุกอาหารเนี่ยแนะนำก็คืออย่างกรณีของผมเนี่ยไก่สามสิบสองตัว สามสิบสอง สามสิบสามตัวก็คือรำแค่สองถ้วยหรือสองขันขันน้ำอาบเราเนี่ย เบอร์เบอร์ประมาณสักเส้นผ่าศูนย์กลางมันยี่สิบห้าอ่ายี่สิบห้าเซน นะครับสองขันส่วนผักชยาหรือจะเป็นกล้วยเราก็ซอยเท่ากันกันสองขันเราใส่กันแล้วผสมถ้าเกิดว่าอยากให้มันกลัวมันไม่ไข่กลัวมันไม่ดีทำใจไม่ได้เราก็อาจจะใส่หัวอาหารสักหนึ่งขีดนะครับหนึ่งขีดก็พอใส่เข้าไปพอคลุกเคล้าพอเป็นผงชูรสคลุกเคล้าแล้วก็ให้เขานะครับปริมาณไก่สามสิบเอ่อสามสิบสอง สามสิบสามตัวผมเลี้ยงมาเนี่ยเป็นปีเพียงพอนะครับเพียงพอแน่นอนนะครับผมคราวนี้ เรื่องของผลผลิต ส่วนต่างที่มันได้มาเนี่ยมันคุ้มครับมันคุ้มแล้วคราวนี้เนี่ยเวลาที่เพื่อนๆเลี้ยงนะครับเพื่อนๆเลี้ยงเนี่ยแนะนำนะครับอย่างที่บอกไว้ทุกคลิปอย่าคิดแค่ขายแค่เพียงแค่ตัวไก่ นะครับให้เราคิดขายเหมือนกับเพื่อนๆที่ใน Facebook YouTube อ่ะก็คือขายไข่ด้วยขายลูกเจี๊ยบด้วยขายพ่อแม่พันธุ์ด้วย อย่างเงี้ยมันจะดีกว่าและถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะพัฒนาก็คือเอาขี้ไก่มาล้างแล้วก็ เลี้ยง ไส้เดือนนะครับมันก็จะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นมากอีก ขึ้นไปอีกซึ่งผมเองก็กำลังทำอยู่นะครับแล้วก็มันค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและมันจะมั่นคงนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับฝากด้วยนะครับว่าการที่จะเลี้ยงให้มันมีรายได้ทุกวันทุกวันแล้วมันไม่ขาดทุนคือคุณต้องมีอาหารมากเพียงพอคุณต้องเตรียมอาหารไว้ให้มากเพียงพอกองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง นะครับข้อนี้สำคัญถ้าเกิดว่าคุณมีแต่ซื้อ ซื้อบางทีขี้เกียจมันบางทีมันไปไกลมันหายากอย่างเงี้ยลำบากนะครับ